สวัสดีพี่น้อง300 500กว่าคน สวัสดีนะครับ คุณสลายุทธ มีใครบ้างเนี่ย ขึ้นมาเยอะมากเลยอ่ะพันกว่าแล้ว ใครเนี่ยใครกด สวัสดีน้องฟ้าด้วยนะครับน้องฟ้าขวัญนคร สวัสดีก้อนไงจะใครล่ะ สวัสดีคุณสมฤทัยใช่ไหม คุณบิ๊กดลพรสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่อยู่ เมืองกาญด้วยนะฮะ เรากำลังเดินทาง2,000 คนสวัสดีครับสวัสดีครับ เราจะเดินทางไปที่จังหวัดพนมทวงอำเภอเมืองกาญนะครับ เฉียบ คุณอุ้ยสวัสดีครับคุณฟิลคุณสุภกิจคุณก้าเหลืองคุณชนองงองแงงคุณแต่แนนะครับคุณกิ้มเกยคุณสปคาย เนี่ยอ่านมุมรวมๆไปเลยภาษาอังกฤษผมอ่านไม่ค่อยออกนะฮะคุณนิรดาสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง 2,600 นะครับคุณจ๋าสวัสดีครับ พี่วิทย์สวัสดีพี่สมเด็จใจเจริญพี่ชายที่น่ารักนะครับ พักผ่อนเยอะๆนะครับพี่บอลขอบคุณมากค่ะน้องฟ้าขวัญนครขอบคุณมากนะคะ ก็ขอให้ผลงานหนูปังๆนะงานเยอะๆนะครับ ขอให้มีคนชื่นชอบเยอะๆนะครับ ขอบพระคุณมากนะคะ คุณธิดารัตน์สวัสดีครับ 3K สวัสดีครับ พี่น้อง 3,000 กว่าคนนะครับคุณนิรดาสวัสดีครับ พี่น้องเมืองกาญจนบุรีนะฮะเจอกันนะครับนะฮะก็ วันที่ 31ก็อย่าลืมนะไปเจอที่76กลาด นะครับหรือว่าสมุทรปราการก็เจอกันได้ที่เทศบาลสมุทรปราการนะครับ30เจอที่8ริ้ว นะครับผม แต่คืนนี้เจอที่เมืองกาญนะครับ เมืองกาญวัดคงคา นะครับวันที่16เจอวัดท่ากาลองนะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ17นะครับผม สุรศักดิ์การไฟฟ้าอยุธยาสวัสดีครับน้องชายเดี๋ยวถ้าว่างพี่จะไปนะพี่ว่างพี่จะไปให้ วันที่18เจอที่อิมพีเรียลสำโรงเนาะ แล้วตอนหัวค่ำไปเจอที่ใบหยกนะครับ เราเล่นก่อนลาบานูนนะวันที่18นะไปเจอกันได้กับงาน meeting ของคุณแจ๊ดนะครับ พบกับ หามาจะกลับแบบเต็มสูบนะครับ นะฮะวันที่23นะครับเจอกันที่อยุธยานะครับ ผมที่ตลาดที่กิมนะฮะ ตลาดอะไรวะจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวดูแล้วกันเดี๋ยวผมลงให้ดูเนาะ มันเยอะจัดนะครับ มันเยอะมันล้นงานมันแบบ นี่ เต็มไปถึงอาทิตย์หน้าแล้วเนี่ย ครับผม วันที่ 24 นะครับเจอที่งานบวชสัตหีบนะครับ อันนั้นก็เราจะเล่นก่อนวงคุณแจ๊สนะครับมีวงเราวงคุณแจ๊สนะครับ งานบวชนะครับแสดงว่าชอบหาไม่จำกัด18สำโรงเจอกันครับผมเจอกันนะครับอีพีสำโรง นะครับก็ตอนแรกคุณเบิร์ตก็จะเชิญแฟนๆของคุณเบิร์ตมานะฮะที่อีพีสำโรงก็คงคนนี้ก็คงไปคนเดียวแล้วล่ะฮะ ก็โอ้โหก็ตอนแรกก็บอกฮิปปี้เลยพี่เดี๋ยวผมนี่พาน้องพิมพ์พอครอบครัวตอนนี้ก็เหลือแต่คุณเบิร์ตครอบครัวไม่มีแล้วนะฮะครับผม ถ้าคุณเบิร์ตดูอยู่นะฮะ สวัสดีครับ นะฮะผมบอกแล้วไม่มีอะไรแน่นอนนะฮะ อย่าเพิ่งไปอะไรมากมายนะฮะ สวัสดีพี่น้องที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับสวัสดีนะฮะช่วงนี้ฝนตก รักษาสุขรูปกันด้วยนะฮะ นะครับผม พี่โอ๋สวัสดีครับสวัสดีครับพี่วานสวัสดีครับพี่โอ๋บังฟิลสวัสดีจิรพันธ์สวัสดี คุณอันนาแอนนานะจ๊ะ วันนี้ฉันรวยรวยสวัสดีครับ บางทีมันขึ้นคนอื่นอีก20คน22คนดูอยู่บางทีมันไม่ได้ขึ้นชื่อขอโทษด้วยนะ พี่เอกสวัสดีพี่เอกเมืองนนท์คุณสรันสวัสดีสวัสดีครับสร้างสรรค์ผลงานขอบคุณมากครับ นะวันที่18ฝากไว้ด้วยนะครับกับขบวนการโจ๊กเกอร์ขบวนการโจ๊กเกอร์นะครับวันที่18นะฮะ ฝากด้วยนะครับและวันที่24บอกไปแล้วเนาะ30เนาะ30ก็8ริ้วนะงานลอยกระทง8ริ้วนะครับ แล้วก็สามเบ็ดก็เทศบาลสมุทรปราการและงานลอยกระทงแล้วมาต่อกันด้วยที่76กะลาด นี่เรียบด่วนนะครับ เราเข้าเมืองกันมาแล้วนะฮะ